เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะวันนี้วันศุกร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2555 ค่ะพบกับดิฉันพัชชาธนาฤกษ์และแขกรับเชิญสำหรับวันนี้ค่ะท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านที่จะมาร่วมรายการพูดคุยกับเรานะคะถึงสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นอยู่ณขณะนี้รวมไปถึงการมองในอนาคตค่ะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างท่านคือท่านการุณสายงามค่ะสวัสดีค่ะท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะประเด็นวันนี้ที่เราจะพูดคุยกับท่านคะอยากจะให้ท่านช่วยวิเคราะห์ การเมืองเริ่มตั้งแต่ช่วงวันที่ 23 24 25 26 จนถึงวันนี้ค่ะท่านคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวของประชาชนของปวงชนก็ตามแต่
ของ ของเดือนนี้นะ
ค่ะของช่วงเดือนนี้แล้วก็รวมไปถึงการอภิปรายทั้งที่ลงมติแล้วก็ไม่ลงมติ
นี่เห็นไหม
รวมไปถึงผลการอภิปรายที่มีการยกมือกันโดยทั่วๆค่ะท่านคะเป็นยังไงบ้างคะท่าน
เออ อ๋อ ผมว่าเดือนพฤศจิกายนปี55นี้นะ
ค่ะ
เหตุการณ์ปลายเดือนเนี่ย ที่ คุณพัชชาเอ่ยถึง
ค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ปลายเดือนที่ ดูการเมืองแล้วค่อนข้างจะเห็นครบ
เห็นครบยังไงคะท่าน
ค่อนข้างจะเห็นครบ ที่คุณพัชชาเอ่ยถึงคือ 23 24 เรื่อยมา
ค่ะ
ค่อนข้างจะเห็นครบตรงที่ 23 24 เป็นการเคลื่อนไหวของหมู่พี่น้องประชาชน
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
พื้นที่ของพี่น้องประชาชน เคลื่อนไหวทางการเมือง นั่นก็คือการชุมนุมของพี่น้องเรา
ค่ะ
ที่นำโดยองค์การ
พิทักษ์สยาม
พิทักษ์สยาม พอ 25 26 27 3 วัน
ค่ะ
ก็เป็นการเคลื่อนไหว การเมืองในระบบ
อืม
ก็การเมืองในระบบรัฐสภา
ค่ะ
ใช่ไหมครับ 25 26 27 ระบบรัฐสภาที่เรียกชื่อว่าผู้แทนราษฎร
ค่ะ
พอ 28 วันท้ายสุดของการจะปิดสมัยประชุมใช่ไหม
ค่ะ
ก็เป็นการเมืองในระบบอีกเหมือนกัน ที่เรียกชื่อว่า สภา วุฒิสภา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในระบบเนี่ยครบ
อืม
วุฒิสภา ก็แสดงบทบาท สภาผู้แทนราษฎรก็แสดงบทบาท รัฐบาลในฐานะผู้บริหารประเทศ ก็แสดงบทบาท
อืมค่ะ
ทำให้พี่น้องเราเนี่ย ถ้า นั่งสังเกตนั่งดูรายละเอียดดูดีๆ
ค่ะ
ผมว่าเป็น 4-5 วันที่ควรจะได้ข้อสรุปใหญ่ๆในหลายๆประการได้แล้ว
ค่ะ ตัวอย่างได้ไหมคะท่านข้อสรุปในเรื่องอะไรบ้าง
เห็นไหม ข้อสรุปอันแรกคือข้อสรุปในหมู่ภาคประชาชน
ค่ะ
เพราะเป็นตัวเริ่มต้น คือเกิดเหตุเริ่มชุมนุมคือวันที่ 24 ข้อสรุปของภาคประชาชนเนี่ยต้องสรุป
ค่ะ
ต่อจากนั้นก็ต้องสรุป ใน การเมืองในภาคที่มันเป็นระบบของมัน
ค่ะ
รัฐสภา
รัฐสภา
คือผู้แทนราษฎร
ค่ะ
กับวุฒิสภา
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เพราะมันเห็นภาพ รายละเอียดต่างๆปรากฏออกมาสะท้อนออกมาที่เป็นหลักๆเยอะครบค่อนข้างจะครบ แล้วรัฐบาลคือฝ่ายบริหาร
ค่ะ
ก็ได้แสดงบทบาทในการตอบคำถามต่างๆหรือในการบริหารราชการแผ่นดินต่างๆรวมถึงการบริหารในการจัดการกับประชาชน
อืม
ในภาคพื้นที่ของประชาชน
ค่ะ
ในภาคพื้นที่ของพลเมืองในการเคลื่อนไหวของประชาชนวันที่ 24 ว่ารัฐบาล
24
เป็นอย่างไร
ค่ะ
จัดการกับพี่น้องประชาชนเราเป็นอย่างไร รัฐบาลนั้นก็คือ ตัวคณะรัฐมนตรี ที่มาจากเสียงข้างมากของผู้แทนราษฎร
ค่ะ
แต่รัฐบาลทำเองทั้งหมดไม่ได้
ค่ะ
ต้องใช้มือไม้ของรัฐบาลที่เรียกชื่อมันว่าพวกข้าราชการทั้งหลาย เจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่กระทรวงทบวงกรมทั้งหลายทั้งหมด และในการจัดการกับพี่น้องประชาชนในภาคพลเมืองในพื้นที่ของประชาชนวันที่ 24 นั่นน่ะพื้นที่ภาคพลเมืองในการเคลื่อนไหวนั่นน่ะ ใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐ เน้นสำคัญคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจ
เห็นไหม
ค่ะ
แม่ภาพทั้งหลายผมว่ามันออกมาชัดเจนนะ
ค่ะ
ได้เห็นอะไรต่างๆชัดเจน
ท่านมองว่าได้เห็นอะไรบ้างคะ
ผมว่าอ้าวน้องพัชชาลองจะให้ดูภาคไหนก่อน
ภาคประชาชน
ภาคประชาชน ภาคประชาชนเราจะดูภาคฝ่ายประชาชนก่อนไหม
ค่ะ
มันจะต้องดูหลายภาคส่วนนะภาคประชาชนเนี่ยดูภาคประชาชนดูฝ่ายประชาชน
ค่ะ อืม
แล้วดูภาคประชาชนที่เคลื่อนไหวนั้นดูฝ่าย รัฐบาล
ค่ะ
และเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
เป็นสองส่วนใหญ่
ค่ะ
ใช่ไหมครับภาคประชาชนที่เคลื่อนไหวก็คือเข้ามาต่อสู้เรียกร้องคัดค้าน ไม่ยอมรับ
ค่ะ
นโยบายไม่ยอมรับหรือปฏิเสธนโยบายปฏิเสธการบริหารราชการปฏิเสธการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติงานของ
การบริหาร
คณะรัฐมนตรีฝ่ายบริหารการใช้เงินงบประมาณ
ค่ะ
ปฏิเสธการใช้เงินงบประมาณข้อถกเถียงคัดค้านการใช้เงินงบประมาณที่ไม่สุจริตที่อะไรต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดที่ดูนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาเยอะมาก
ค่ะ
เอาเฉพาะเบื้องต้นของฝ่ายประชาชนเนี่ยนะ
อืม
พี่น้องประชาชนมาด้วยหลักการขององค์การ3ข้อ
ค่ะ
หลักการที่ตั้งปักธงเอาไว้เนี่ย3ข้อ แล้วก็มามีเสริมอีก6ประการ
อืม
เอาละเรา3ข้อก็จำกันได้หมดแล้วนะ 6ประการก็มีแต่ว่าในเรื่องต่างๆที่มีปัญหาของชาติ
ค่ะ
ปัญหานี้เป็นปัญหาหลักของชาติที่เกิดขึ้นและยังดำรงอยู่ใช่หรือไม่ คำตอบทุกคนจะตอบได้เหมือนกันตรงกันว่าใช่
ใช่
ปัญหาข้อหนึ่งหลักการที่ว่าด้วยเรื่องของ สถาบัน
ค่ะ
ปัญหาข้อ2ว่าด้วยเรื่องของการทุจริตปัญหาข้อ3ว่าด้วยเรื่องของการเป็นนอมินี
ทุจริต ค่ะ
ใช่ไหมครับบริหารโดยขาดประสิทธิภาพอย่างนี้ใช่ไหมครับ หาจ้องทำแต่เรื่องของส่วนตัวทำแต่เรื่องของครอบครัวหาแต่ช่องทางช่วยทักษิณอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
6ประการก็ว่าด้วยเรื่องรายละเอียดต่างๆที่เสริมเติมแต่งปัญหาหลักการใหญ่3ข้อนี้
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นปัญหาที่ยังคงอยู่ของประชาชนไหม
อยู่
อยู่
ค่ะ
หลักการทั้งหลายต้องแก้ไขปัญหาไหมต้องแก้
ต้องแก้
เห็นไหม และยังจะต้องแก้ต่อไปไหมต้องแก้เพราะมันยังอยู่
ต้องแก้ต่อไป ใช่
และได้แก้หรือยังยังอีกเห็นไหม
ยัง ค่ะ
ปัญหาของประชาชน
อืม
ต่อจากนั้นมา PI
ค่ะ
ก็ประกาศในนามของตัวแทนองค์การ CIPI
ค่ะ
ก็ประกาศในนามตัวแทนขององค์การว่าวันเดียว อย่างมาก 24 25 เผด็จศึก
ค่ะ
เห็นไหม
อืม
เขาเรียกการกำหนดกลยุทธ์ ยุทธศาสตร์ของฝ่ายประชาชนที่วางชัด
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่วางว่าด้วยเรื่องการต่อสู้อย่างสันติอหิงสาปราศจากอาวุธสองมือเปล่า
อืม ใช่
โดยใช้พี่น้องมวลมหาประชาชนเรือนแสนเรือนล้าน พี่อ้ายประกาศบอกว่าใช้มวลมหาประชาชนมา100 เท่าของวันที่ 28 อย่างน้อยๆให้มันได้สักประมาณล้าน
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น ถ้าไม่ล้านก็ใกล้ๆล้านอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นี่คือยุทธศาสตร์ ใช้มวลมหาประชาชนอันไพศาล เป็นล้าน และก็พี่น้องสนับสนุนที่อยู่ที่บ้านเป็นหลายหลายล้านที่เห็นด้วยเห็นชอบด้วยดีใจด้วยและถ้าชนะจะปรบมือให้ด้วย
อืม ใช่
เป็นกำลังใจให้ด้วยอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
นี่เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์
อืม
สันติวิธี มวลมหาประชาชนเข้ามา
ค่ะ
แล้ว ทิ่มเข้าไปกับรัฐบาลนี่คือขับไล่รัฐบาลที่ ทำให้เกิดความเสียหาย3หลักใหญ่
ค่ะ
เห็นไหม พอประกาศหลักการอันนี้มาพับบอกว่ากลยุทธ์ก็คือชุมนุม
ค่ะ
ขับไล่ แล้วสถานที่ก็คือพื้นที่ ลานพระรูปร.5 เรื่อยมา จนกระทั่งถ้าพี่น้องมากก็มาจนกระทั่งถึง
ผ่านฟ้า
สี่แยก
อืม
มิกสกวันมากเข้าไปอีกก็ ไปที่สะพานผ่านฟ้า
ค่ะ
มากเข้าไปอีกก็ไปสะพานมัฆวานไปสะพานผ่านฟ้า
อืมอืม
มากเข้าไปอีกก็ลามไปราชดำเนินอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไล่ไปสี่แยกคอกวัวจนกระทั่งขึ้นปิ่นเกล้า
อืม
ทะลุออกไปที่ฝั่งธนเลยออกไปจนกระทั่งนู่นให้มันถึงขนส่งสายใต้
อืม ค่ะ
เอาละ
อืม
นี่คือกลยุทธ์ แล้วก็บอกว่าทิ่มเข้าใส่รัฐบาลคือมือเปล่านี่แหละ
ค่ะ
โดยใช้เงื่อนไขข้อเท็จจริงต่างๆในการเปิดโปง ในการอภิปรายในการขยายผลในการทำความเข้าใจกับประชาชน ให้เห็นผิดเห็นถูก ให้เห็นความบกพร่องเสียหายของ รัฐบาลอย่างนี้เป็นต้น
อืม ให้เห็นพฤติกรรมที่ทำผิด
แล้วก็ไล่รัฐบาลนี้ออกไปแล้วชี้ให้เห็นว่านักการเมืองและพรรคการเมืองนั้น ใช้การไม่ได้แล้ว
อืม
ใช้การไม่ได้แล้วและหากขืนอยู่ยืดยาวต่อไปนอกจาก80 ปีที่ผ่านมาแล้วให้ต่อไปอีก180
ค่ะ
ปีอีก 1,800 ปี
ค่ะ
มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้
อืมไม่เปลี่ยนไม่ดีขึ้น
เพราะฉะนั้น กลยุทธ์ของพี่อ้ายจึงบอกว่าแช่แข็งนักการเมืองแช่แข็งพรรคการเมืองอาจจะ3
ค่ะ
ปี5 ปี7 ปี10 ปี
อืม
แต่ไอตอนแช่แข็งตรงนี้กลยุทธ์ในการแช่แข็งนี้ เป็นอย่างไรทำอย่างไร
อืม
ตรงนี้เท่านั้นเองที่พี่น้องเราก็สงสัยพี่อ้ายก็ตอบเฉลยคำนี้บอกว่ากลยุทธ์ทั้งหลายต้องซื้อตั๋วมาดู
ค่ะ
บอกตอนนี้ไม่ได้
ใช่
เห็นไหมไอ้เราก็ซื้อตั๋วกันเข้ามาดูตอนต่อไป
ให้ติดตามตอนต่อไป อืม
เห็นไหมนี่กลยุทธ์
ค่ะ
มาข้อสรุปของพี่น้องประชาชนฝ่ายพี่น้องประชาชนเราเนี่ยเมื่อวันที่24ที่เกิดขึ้น เราก็จะพอได้ข้อสรุป
ค่ะ
มากพอสมควรทีเดียว
อืม
ไม่น้อยไม่น้อย ถามว่าถ้าเราพูดข้อสรุปแล้วจะเป็นการเหมือนกับตำหนิ พวกเราเองตำหนิตัวเราเอง
ค่ะ อืม
ผมเองก็ไปร่วมไง
ใช่
เท่ากับตำหนิตัวเราเองด้วยไหม
พัชชัยเองก็รายงานตลอดเวลาอืม
เท่ากับตำหนิตัวเราเองด้วยไหมก็ใช่
ค่ะ
ตำหนิพวกเราเองบ้างใช่ไหมก็อาจจะใช่
ก็ใช่เพราะว่ามีส่วนร่วมกันทั้งหมด
ก็มีส่วนร่วมกันทั้งนั้น ตำหนิคนที่ รู้เห็นดูแต่ไม่มาและให้กำลังใจหรือสนับสนุนอยู่ที่บ้าน
อืม อยู่ที่บ้าน
ด้วยได้ไหม
ก็ด้วยอืม
ก็ได้ ตำหนิคนที่น่าจะมาควรมาสมทบควรมาเพิ่มควรไม่คิดกูมึงควรไม่เห็นแก่อะไรทั้งนั้นมาร่วมกันแต่ไม่มาควรตำหนิไหม
แต่ไม่มา ก็ควร
ก็น่าจะตำหนิได้
<chuckles>
ข้อสรุปทั้งหลายทั้งปวงเห็นไหม
ค่ะ
มีไม่น้อย
อืม
นี่ฝ่ายพี่น้องประชาชนเราเยอะ
แต่ได้มาเป็นบทเรียน
ใช่ไหมครับ
อืม
แล้ว ข้อสรุปนี้ ในหมู่การเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนจะเป็นอย่างไรในวันข้างหน้า
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะพูดไม่น้อยทีเดียว
อืมจะเป็นอย่างไร
น่าจะพูดไม่น้อยทีเดียว
อืม
เพราะในงานวันที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นเลย ประการแรกในหมู่พี่น้องประชาชน
ค่ะ
ที่มาร่วม ต้องยอมรับนะว่าวันที่24พี่น้องประชาชนมาร่วมนี่ ปริมาณเยอะมาก
ค่ะ
แหมพี่อ้ายบอกว่า24วันเดียวอย่างมาก25พี่น้องก็มาหลั่งไหลกันมา เอาละมานี้เนี่ยนะครับ อาจจะมีบ้างอยู่ดอกที่ถูกสกัด
ค่ะ
ก็อาจจะมีบ้างอยู่ดอกที่มาไม่ได้
อืม
อาจจะมีบ้างอยู่แต่ก็คงจะไม่มากนัก ไม่มากนักดอกที่ถูกสกัดไว้ได้
ค่ะ
ถ้าตั้งใจจะมาจริงๆก็จะมาได้อยู่นั่นแหละ
อืมยังไงก็จะมาได้
ก็จะมาได้อยู่นั่นแหละแต่อุปสรรคก็อาจจะมีบ้างที่มาแล้วปรากฏมาไม่ถึงมาไม่ได้
ค่ะ
แต่อีกจำนวนหนึ่ง ตอนเย็น คอยสั่งเลิกไปอะไรต่างๆพี่น้องส่วนหนึ่งก็จะมาสมทบอยู่แต่ก็มาไม่ถึงมาไม่ได้เพราะเลิกก่อน
ใช่ ค่ะ เลิกซะก่อน
ก็มี
อืม
พี่น้องบางส่วนนึกว่า24เนี่ยโหมโรง
ค่ะ
25เนี่ยนะเผด็จศึกเอาจริงก็จะคอยมา25ก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน
เอาจริง <chuckles> ค่ะ อืม
แต่เอาละจะยังไงก็ตามโดยประมาณพี่น้องประชาชนเนี่ยนะ ในวันที่24ต้องยอมรับว่ามากนะ ผมนี่เดินดูเดินไปเดินมาแล้วเนี่ย ผมเองก็ร่วมงานตั้งแต่14ตุลาก็เคยเห็นเคยอยู่เคยดูเคยร่วม14ตุลา16จนกระทั่ง6ตุลา
ค่ะ อืม
19นะครับเป็นวันที่วิปโยคที่สุดกลียุคที่สุดในสังคมไทยในครั้งนั้น6ตุลาปี19ผมก็ได้อยู่ได้ดูได้รู้ได้เห็น
ค่ะ
จนกระทั่งมาการเคลื่อนไหวปี35พฤษภา
ค่ะ
ก็ได้ดูได้อยู่ได้รู้ได้เห็นได้ครบได้ถ้วน ได้ร่วมทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบจนปลาย
อืม
จนกระทั่งมาการเคลื่อนไหวกรณีคุณทักษิณปี 48 เรื่อยมาจนกระทั่งจนถึงวันนี้
ค่ะ